วันธรรมดาธรรมดาที่โรงเรียนก็เป็นแบบนี้จนกระทั่งคุณครูใหญ่เดินเข้ามา วันนี้ขอมาแนะนำนักเรียนใหม่ที่เป็นลูกผอ.เองนะจ๊ะยังไงก็ช่วยต้อนรับลูกของผอ.ให้ดีๆนะลูกนะโอ้ยน่ารักจังเลยอะแบบนี้หลงรักเลยอะ อ๋อนี่เธอมานั่งตรงนี้สิเออขอบคุณนะดูเหมือนการเข้าเรียนวันแรกจะไปได้สวยเลยนะเนี่ยเอาล่ะลูกตั้งใจเรียนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะไปตรวจเอกสารแล้วก็เซ็นงบประมาณก่อนโอ้โหนี่เธอลูกครูใหญ่งั้นเหรอแหมใหญ่เนี่ยจะมากลางนะสิไม่ว่าเอออยากจะเป็นคนเด่นคนดังนะสิไม่ว่าอ๋อครูใหญ่ ไงลืมแฟ้มนะลูกนะ มาสิมาสิมานั่งเลย ลูกได้เพื่อนหรือยังเนี่ยเออเกือบแล้วค่ะพ่อ <laughs> รู้หรือเปล่าโรงเรียนมัธยมอ่ะบางทีก็ใจร้ายเหมือนกันนะแต่ว่าฉันไม่ใจร้ายหรอกนะเพราะว่าฉันหน้าตาดีสุดแล้วอ่ะ
Hmm.
ขอบคุณนะขอบคุณ เฮ้ยวันแรกก็แย่แบบนี้ต่อไปจะเป็นยังไงอะ สัปดาห์แรกของการเรียนนี่มันยากจริงๆเลยอะทุกคนก็เห็นว่าฉันเป็นลูกผอ.กันหมดเลยอะไงจ๊ะเธอน่ารักจังเลยเด็กใหม่เหรอเออไงเธอก็น่ารักเหมือนกันนะ
Hmm.
ไงจ๊ะให้พี่ไปส่งดูทั่วๆโรงเรียนมานี่มานี่หน่อยสิเดี๋ยวจะบอกความลับอะไรให้นะ จริงเหรอ จริงเหรอเยอะเออมาทำอะไรที่นี่ครับแกนั่นแหละมาทำอะไรที่นี่เนี่ยแม่แกนไปเรียนต่อเลยไปลูกไปแล้วก็เด็กชายเธอเนี่ยกล้าดียังไงมาจีบลูกสาวจะเนี่ยฮะไปเรียนไปเออเออผมนี่อย่ามาแย้มกับลูกของฉันอีกเข้าใจไหมนี่ช่วยเอาเสื้อผ้าของเธอน่ะมาแลกกับเด็กชายคนนี้ทีนะ ไม่ไม่ผมอยากเป็นเนิร์ดเหรอ เฮ้ยอายชาวบ้านชาวบ้านเลย เอ้าเมื่อกี้นายคือคนหล่อไม่ใช่เหรอ ไงจ้าฉันคนหล่อเองอะอยากไปกินกาแฟด้วยกันไหมอย่าเธอเลี้ยงนะเออ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนายไม่ใช่สเปคฉันนะ อย่ามาจีบฉันเลยนะฉันขอร้อง อะไรอะโถทอดทิ้งคนหล่อ เอาละนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันนะไม่รู้ว่าเธอโง่พอที่จะเรียนรู้นี่ได้หรือเปล่าเออใครตอบได้ หนูไม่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 ผมผมครับผมผมเอ่องั้นให้เด็กใหม่มาตอบก็แล้วกัน เด็กหญิงแม่แกนมาแก้โจทย์ให้หน่อยสิ หนูไม่รู้คำตอบอ่ะนี่เธอเป็นลูกครูใหญ่ภาษาอะไรทำไมโง่แบบนี้นะฮะงั้นก็นั่งลงไปเลยเดี๋ยวฉันจะฟ้องผอ.เองว่าเธอโง่ขนาดไหนหนูไม่ได้โง่หนูแค่ไม่ชอบคณิตศาสตร์เออเฮ้ยเธอได้ใช้ไม่ได้อ้าวผอสวัสดีครับเออสวัสดีครับการเรียนเป็นยังไงบ้างไหนผมขอดูหน่อยสิเอ้าลูกสาวผมติด เอฟ ขอคุยหน่อยได้ไหมครับ เออผมเหรอโอเคครับเดี๋ยวมานะ <coughs> และนี่ก็คือ ครูสอนคณิตศาสตร์คนใหม่นะจ๊ะ
Hey.
งั้นมาเรียนต่อกันเลยนะจ๊ะ เอาล่ะโจทย์ข้อนี้ใครรู้คำตอบบ้างจ๊ะ เอ่อ หนูไหมจ๊ะ ฮะหนูอีกแล้วเหรอ
Hmm?
โอ้หนูก็บอกไปแล้วว่าหนูไม่รู้คำตอบอ่ะ โอ้ ครูก็ไม่อยากเสียงานนี้เหมือนกัน งั้นลูกผอต้องเจอคำตอบนี้เลย นี่ไงจ๊ะ ครูรู้ว่าหนูรู้ โอ้ยเก่งจังเลยจะเก่งจังเลย อย่างเงี้ยก็ได้ เอ ไปเลยนะจ๊ะ หาเอ เอ แต่ว่าหนูไม่รู้คำตอบอะ
Hmm.
อะไรนะ เอ เหรอ เฮ้ยไม่แฟร์เลยอะนี่แหละนะความเป็นลูกผอเอ้ยมีใครอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยวพ่อจะติดรูปของลูกไว้บนนี้เลยนะ ถึงแม้ว่าเมแกนจะเรียนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เอาละติดลบ F <laughs> ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะจัดการเรื่องนี้เอง เพื่อที่จะมีชีวิตที่ง่ายขึ้นจำเป็นจะต้องผูกมิตรกับเพื่อนๆเข้าไว้
Hey.
แล้วโรงอาหารนี้ก็เป็นที่ที่จะได้นั่งคุยกับเพื่อนๆใหม่ เอ่อขอนั่งตรงนี้หน่อยนะเออได้ได้สิเอาเลยพวกนายสองคนเป็นแฟนกันตั้งนานแล้วเหรอเนี่ย ใช่ฉันก็เป็นแฟนกันมาตั้งแต่อนุบาลสามแล้วล่ะ นี่นายฉันบอกแล้วสามคูณสามได้แปดบ้าเหรอ เออแล้วนี่นายไปซื้อเบอร์เกอร์ลูกเจ๋ออยู่นี่นี่เองอะเออพ่อเอองั้นเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยคุยกันนะจ๊ะไปก่อนนะครับคือผมไม่รู้ละต้องไปติวหนังสือ <laughs> โธ่ ไม่มีใครอยากจะนั่งคู่กับผอหรอกนะพ่อหนู นี่จะไปไหนกินข้าวให้เสร็จก่อนสิ นี่เนิร์ดฉันขออ่านหนังสือด้วยสิ เอออ่านหนังสือภาษาฝรั่งเศส เออนะฉันขออ่านด้วยนะ นี่ลูกเป็นอะไรอ่ะกินข้าวกับพ่อไม่ชอบเรื่องไงนะฮะ ค่ะค่ะชอบค่ะ นักเรียนก็ต้องชอบแหกกฎอยู่แล้วใช่ไหมะแต่ว่าเมแกนน่ะไม่ค่อยชอบแหกกฎสักเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เมแกนเธอแต่งตัวได้ประหลาดมากเออเธอใส่อะไรมาเนี่ย เออนั่นสินี่ใส่กางเกงหรือเปล่าเนี่ยฮะ เนี่ยลุกมาจากเตียงก็สภาพนี้เลยใช่ปะเนี่ย ตลกจะมากเลยว่ะนี่พวกนายนี่ลูกผอน่ะไปฟ้องผอแล้วนะตอนเนี่ยพวกเธอรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เป็นอะไรลูกพ่อหนูลืมใส่กางเกงมาค่ะ ไม่เป็นไรนะลูกนะไอเด็กพวกเนี้ยมันไม่รู้จักแฟชั่นซะเลยลูกพ่อน่ะสวยที่สุดแล้วนะลูกนะ เอาละไหนบอกมาสิว่าใครไม่ชอบชุดที่ลูกสาวฉันใส่มาฮะเอาละวันนี้ครูขอเปลี่ยนกฎทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เธอจะต้องใส่ชุดแมวนี่มาเข้าใจไหม
Hmm.
ดีนะที่ครูเนี่ยไม่ได้หัวเราะเยาะลูกสาวผมไม่งั้นครูจะได้เปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มด้วย ครับผมเข้าใจครูคะหนูขอโทษค่ะหนูมาแล้ว
Mhm. Hmm.
เอ้า แฮชแท็กปาร์ตี้ชุดนอนเหรอ ตลกจังเลยอะทุกอย่างเนี่ยพ่อทำให้ฉันเหรอ น่ารักจังเลยอะ เอาละวันนี้เราจะสอบกันนะจ๊ะวิชาสังคมและประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะรวมกันเลยเข้าใจนะ <gasps> โอ้ยอ่านไม่ออกเลยอะโอ้ยฉันรู้สึกเออไม่ค่อยดีเลยค่ะ โอ้ยครูคะ หนูขอไปห้องพยาบาลนะคะ รู้สึกว่าท้องจะปั่นปวดนะคะครูโอเคงั้นงั้นก็ไปห้องพยาบาลไป yes แล้วนี่เธอจะไปห้องพยาบาลอ้าวไงโผล่มาที่ออฟฟิศพ่อกันล่ะ พ่อเฮ้ยหนูทำข้อสอบไม่ได้ทำยังไงดีคะช่วยหนูทีช่วยหนูหน่อยนะโอเคโอเคพ่อขอคิดก่อนนะ อืมอ่ะพ่อรู้แล้วอ่ะไปนั่งที่ซะเดี๋ยวพ่อจะจัดการเอง อ่ะเธอมาแล้วเหรองั้นก็เริ่มสอบได้เลยนะนี่ผอ.จะทำอะไรอ่ะ กดปุ่มไฟไหม้เลยก็แล้วกัน แค่นี้ก็เรียบร้อย นี่ทุกคนตอนนี้ไฟกำลังไหม้ออกไปเร็วเข้าออกไปเร็วเร็วเข้าเดี๋ยวก่อนนี่เธอมานี่เลยนะเธอมานี่ช่วยลูกสาวฉันทำข้อสอบเร็วเข้าไม่ต้องหรอกนะเดี๋ยวเขาก็จัดการได้เองอะ แต่ว่าหน้าที่ของเธอตอนนี้ช่วยทำให้ลูกสาวของฉันได้ เอ พลัส หน่อยนะโอเคโอเคถ้างั้นก็ไปได้แล้ว เฮ้ยนึกว่าจะเป็นของจริงซะอีกนะเนี่ยใครกันนะไปกดปุ่มแจ้งเตือนภัยกันเนี่ยเอาล่ะพวกเธอทำต่อได้นี่นี่เธออยากลอกคำตอบไหม อ๋อเหรอลอกได้เลยนะพวกเธอเออดูเหมือนเด็กใหม่ของเราจะทำให้เพื่อนชอบเธอเข้าแล้วสิ เอาล่ะหมดเวลาแล้วส่งข้อสอบมาเลย วันนี้เสร็จเร็วเป็นพิเศษเลยนะมาเหมือนกันเปียบเลยโอ้โหทุกคนตอบถูกหมดเอไปเลยนะเฮ้ยขอบคุณนะเธอใช่ขอบคุณนะเธอเนี่ยดีจังเลยอ่ะขอบใจนะแต่ว่าฉันทำไม่ได้หรอกถ้าเกิดไม่มีเธอขอบใจนะเออไม่เป็นไร และแล้ววัยช่วงเรียนจบก็ได้มาถึงแม้เรียนหนักกันขนาดนี้ก็ต้องปาร์ตี้กันให้สุดเหวี่ยงเมแกนตอนนี้สามารถเข้ากับเพื่อนได้ทุกคนเลยปาร์ตี้เนี้ยจะต้องสนุกแน่ๆเลย ขนาดคุณเนิร์ดยังเยอะ เออเออเออไม่ไม่มีอะไรอดัมถ้าเกิดว่าตานายไม่เห็นก็อย่าถอดเลยนะ นี่เธอปาร์ตี้นี้สนุกจังเลยเนอะ และแล้วเมแกนก็ได้กลายเป็นจุดสนใจของทุกคนนี่ไปเต้นรำกับฉันมาไม่ไปเต้นกับฉันดีกว่าฉันดีกว่านี่พวกเธอทั้งสองคนไม่ต้องมาเลยนะออกไปเลยออกไปออกไปออกไปโอ้พ่อ อีกแล้วเหรอแบบนี้ไม่โอเลยนะนี่พวกเธออยากจะปาร์ตี้กันให้สนุกก็ไปเลยตรงนี้เขตหวงห้ามห้ามเข้ามาเชียวนะนี่เพื่อนช่วยด้วยสิไม่เป็นไรนะลูกนะถ้าเกิดว่าใครกล้าเข้ามาเดี๋ยวพ่อจะไล่ออกเลยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อจะหาคู่ที่เหมาะสมกับลูกเองอันนี้เธอเธอน่ะหัวสมองฉลาดแล้วก็เป็นคนดีไปเป็นแฟนกับลูกฉันไป ไง หวัดดีพ่อเธอส่งฉันมา จริงๆแล้วเนื้ออย่างนายก็ไม่เลวเหมือนกันนะ โอ้เขารักฉันแล้วเหรอเนี่ย เป็นผอ.น่ะเซ็นใบงบประมาณแล้วก็ทำเงินได้เยอะ ทีนี้ก็ต้องไปพักร้อนซะหน่อยแล้ว พ่อคะพ่อคะหนูว่ามีของขวัญให้พ่อด้วยนะ นี่ไงถ้าเกิดว่าจะไปพักร้อนก็ต้องเปลี่ยนแว่นหน่อยนะเข้าใจป่ะ โอ้เหรอลูกเหรอลูกเข้าใจโอ้โอ้มีผอ.คนใหม่มาแทนพ่อน่ะนี่คือผอ.ไคลี่นะ ค่ะสวัสดีค่ะและนี่ก็ลูกของฉันเองค่ะอ๋อเหรอคะดีจังเลย
อือฮึ
<laughs> ดูเป็นคนดีนะคะพ่อ เอาละพ่อไปนะ เที่ยวให้สนุกนะคะ ดิลอน ถ้าอยากจะรอดจากโรงเรียนนี้แล้วก็ตั้งใจเรียนให้ดีเข้าใจไหม
อืม
อย่าขัดคำสั่งผอ.เชียวล่ะ ไม่ แบบนี้ฉันก็ซวยนะสิ
อ๋อ
หากว่าวันหนึ่งพ่อหรือแม่ของคุณกลายเป็นผอ.ขึ้นมา ชีวิตจะดีขนาดไหน ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้อีกโดยการกดไลค์แล้วกด Subscribe ช่องของเรา คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวและตอนใหม่ๆของเราได้ที่ Troom Troom Wow